ทีติละเก่งจริงนะ อะไรเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ติติ ที่ติเนี่ยเก่งจริงๆเลย ความดีไม่มีมั่งหรือ และเราจะหวังให้คนเปลี่ยนแปลงด้วยคำติอย่าหวังเลยนะไม่มีวันหรอกที่เขาจะเปลี่ยนแปลงเพราะคำติมีแต่น้อยใจเสียใจแล้วก็โกรธกันบาดหมางกันไป เขาไม่ใช่พระอรหันต์นะที่เขาจะทนฟังสิ่งเหล่านี้ได้มันเจ็บปวดนะ ยิ่งคนคนนั้นเป็นคนดีด้วยแล้วก็เขายิ่งเจ็บมาก ถ้าเราจะมีศิลปะกับใจคนแล้วอยากให้คนเป็นคนดีนะ ชมเก้าครั้งแล้วติครั้งเดียวแล้วต้องติด้วยความรักด้วยนะอย่าติด้วยโทสะนะ ถ้าอยากเห็นความดีของคนขับเคลื่อนออกมาถ้าใช้คำตินำหน้าแล้วเสียดสีแล้วก็อย่าหวังเลยมีแต่ความเกลียดชังเท่านั้นแหละ สติของคนไม่เกิดเพราะคำตินะ ไม่มีวันเกิดมีแต่ความเกลียดนั่นแหละที่เราจะได้ แล้วเราก็สะใจปากตัวเราเองที่เราได้พูดพูดให้เขาเจ็บ ที่สุดเราก็ทนต่ออำนาจของสิ่งยั่วยุไม่ไหวพอใครทำอะไรไม่ไม่ถูกสเปคเรา เราก็จัดเลยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง จำไว้นะชีวิตของเราเน่ะ เราเสียดสีเราว่าเราดุเราทำให้เขาน้อยใจอะไรเนี่ยมากี่ครั้งละ ว่าแรงๆอะไรเนี่ยมันเคยได้ผลไหมล่ะ มันอาจจะได้ผลนะในบางกรณีแต่แต่ขอโทษนะเขาผูกเวรผูกพยาบาทเอาไว้ในใจ อย่าทำอย่างนี้เลยใจคนนะเซนซิทีฟอ่อนไหวและเปราะบางมาก ถ้าเราชมเก้าครั้งแล้วติครั้งเดียวนะ เวลาตินี่ต้องค่อยๆพูดนะ ถ้าเราทำได้อันนั้นเรานั่นแหละคนดีคนเก่ง ชนะใจตัวเราเองชนะ และทำสิ่งที่สมควรออกไปต่อความรู้สึกของคน คนเนี่ยมันจะมีจริตนะบางคนจริตไม่สะอาดเราก็ไปตามไล่ด่าเขาแต่ก็ไม่เคยดีขึ้นเพราะเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หนูก็เป็นหนู หนูก็ต้องเลอะ เชื่องช้าอูดอูดเป็นหมูก็ต้องช้า เราไปดุไปว่าเขากี่ครั้งเขาก็ช้าแล้วเขาก็ช้ำใจมากเลยกับคำพูดของเราเขาเปลี่ยนไม่ได้ เร็วก็คือเร็วพูดมากก็คือพูดมาก นิ่งก็คือนิ่งคนเฉยก็คือคนเฉย มันเปลี่ยนไม่ได้ แล้วเอาก่อความสมใจเอาไว้ในจิตเนี่ยแล้วพุ่งพล่านออกไปว่าคนเรานั่นแหละอ่อนแอที่สุดในโลกเลยแม่จะบอกให้ อ่อนแอที่สุด แล้วเวลาวันนั้นวันหนึ่งเนี่ยที่ความเจ็บปวดในใจของคนนั้นนะมันเต็มนะแล้วเขาหนีจากเราไปทีเนี้ย เราจะมาเสียใจไม่ทันได้แก้นะ ดีไม่ดีเราเนี่ยทำให้คนคนหนึ่งเป็นมะเร็งทำให้คนคนหนึ่งเป็นโรคประสาทซึมเศร้าเพราะปากของเรานะ รู้ไหม หลงก่อกรรมทำเข็นกับใจคนมาทั้งชีวิตยังไม่รู้ตัวอีกนะ คนไหนที่ฟังคลิปนี้แล้วเออรู้สึกว่าเราใช่เราเป็นแบบนั้นนะคนคนนั้นนะคือผู้เจริญ คนคนนั้นนะคือผู้เจริญจำคำแม่ไว้นะคนไหนจะโกรธแม่ก็ก็แม่ก็ขอโทษนะที่พูดไม่ถูกใจนะจ๊ะคนดีนะ นะเชื่อแม่นะความปรองดองความรัก คำพูดดีๆอย่าเปลี่ยนแปลงจริตคนเปลี่ยนไม่ได้ กำลังใจบีบมือเอามือวางที่ตักเอามือวางที่ไหล่ โอบไหล่ พูดชื่นชมให้กำลังใจเหนื่อยไหมเออเนี่ย แล้วจะตินะเขาจะรู้ว่าเราจริงใจแต่ถ้าติตะพืดนะอย่าหวังเลย อย่าหวังเลยเราฆ่าคนเราไม่รู้ตัวด้วยนะ